ชีวิตเด็กบ้านนอกทั่วๆไปในอดีตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับท้องไร่ท้องนา ไปรู้จักกับบรรดาชาวบ้านที่เล่นไก่ชน ก็เรียกว่าเกจิ คล้ายๆว่าผู้ชำนาญการเรื่องไก่ชน ความที่อยากรู้อยากเห็นอยากทดลองเป็นที่มาของการ ตั้งบ่อนไก่ชน สาเหตุที่ปิดบ่อนไก่ชนนั้น ผมคิดว่าเป็นเพราะคุณแม่ของผมนะฮะ คุณแม่เป็นแรงบันดาลใจ เพราะช่วงที่เราเปิดบ่อนไก่ชนนั้น คุณแม่ก็ขอร้องอยู่ตลอดเวลา
แม่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่กับลูกกับหลานอีกนานแค่ไหน แม่ขอได้ไหมลูก
วันนั้นวันวานวันนี้ ทุกๆวินาทีที่ผ่านมานั้น ทำเพื่อความรักชีวิต ความฝัน แม้จะมีบางวันบางที่คิดท้อ แต่เป็นเพราะรอยยิ้มจากเธอ กำลังใจพาเรามาสู่ตรงนี้ วันที่ชีวิต เพียงพอ พอดี พอใจที่วันนี้ยังมีเรา เมฆมัวหมุนเบื้องบนท้องฟ้าถึงเวลาก็ผ่านเลยไป ฟ้าวันใหม่ กลับมาสดใส ได้อีกครั้งวันพรุ่งนี้จะไม่เหนื่อยแล้วเมื่อวันนี้ได้เข้าใจแล้วว่าชีวิตคนเราจะหาความสุขได้จากไหน แต่ละหนทางที่มีเรา แต่ละเท้าที่เราก้าวไป แค่ฉันมีเธอข้างกายก็สุขใจแล้ว
ไก่เจ๊กติงลงแล้วเว้ย
เฮ้ยหลังคอสิลูกเฮ้ย เอาเข้าไว้เข้าไว้เอาด้วยลูก
นี่เจ๊กติ่งครับเป็นเซียนไก่ชนในละแวกเนี้ยใครๆก็รู้จักเสียงแกดังอย่างเงี้ย พูดเป็นค่อยชัด เพราะแกเพิ่งย้ายมาจากเมืองจีน ใครๆก็เรียกแกเจ๊กติ่ง นี่ลุงพรมครับ แกเล่นไก่ชนจนเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยแกมีบ้านนะครับแต่บ่อนไก่กลายเป็นบ้านหลังที่สองของแกที่แกอยู่มากที่สุด และนี่ผมครับ บรรเจิดที่ใครๆก็รู้จักผมดีในนามของไอ้เปียก หล่อไหมล่ะครับข้างๆผมไอ้เฮง เพื่อนสนิทของผมเองนะครับ โตมาด้วยกัน แม่รักมันมาก ก็แทบจะเป็นลูกอีกคนหนึ่งของแม่ผม
ชนะแล้วเว้ย
ไก่เจ๊กติงชนะเว้ย
ใครได้ใครเสียตามมาเว้ย ตามมา
เฮ้ยไอ้หนูสองคนนี่ท่าทางจะชอบเป็นเซียนไก่ละสิเนี่ย
ครับ
ไปบ้านเจ๊กติงเลยโน่นคูไก่เลยล่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเลย
วิธีลูกไก่นี่นะเราก็ต้องดูลักษณะท่าทางของมันนี่ เล็บติงเล็บ
เจ๊กติ่งสอนเราทุกอย่างเกี่ยวกับไก่ชน ไม่ว่าจะเป็นการดูเกล็ดดูหน้าแข้งดูหงอนดูเดือย
ดูเดือยมัน
ดูทุกอย่างที่เกี่ยวกับไก่
สักวันหนึ่งเนี่ยนะอ้วนเนี่ยจะปั้นให้พวกลือสองคนเนี่ย เป็นเซียนไก่ที่เก่งที่สุดเหมือนอย่างอ้วนให้ได้เลย
ข้าน้อยขอคารวะสู้ฮกสู้ฮกท่านอาจารย์
ลุกขึ้น
เปียก เปียก
นี่แม่ผมครับท่านใจดีที่สุดในโลกเลยทุกๆวันเนี่ยแม่จะขายเสื้อผ้าอยู่แถวตลาดผมรักท่านมาก
เปียกเอ้ย
ครับแม่ ขอบคุณครับ
แล้วไปให้ถึงโรงเรียนนะไม่ใช่ไปยิงนกตกปลากับเจ้าเฮงอีก ได้ข่าวว่าไปเล่นไก่ชนไม่ใช่หรอ ระวังนะเวรกรรมมันจะตามสนอง อย่าทรมานสัตว์สิลูกมันผิดศีล จำได้ไหมศีล5 ข้อที่แม่ให้ท่องน่ะ
จำได้สิครับ ข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ ข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามโอ้ข้อนี้สบายมากครับผมไม่มีหรอก ข้อ4ไม่พูดปด ข้อ5ไม่ดื่มสุราเมลัย ไปก่อนนะครับแม่สวัสดีครับ
จ้า เปียก วันพระที่จะถึงเนี่ยชวนเจ้าเฮงไปทำบุญด้วยกันนะลูก
ครับแม่
อย่าลืมล่ะ
ไม่ลืมหรอกครับผมสัญญา
นี่แหละครับแม่ผม ท่านชอบทำบุญ แต่ไม่รู้ทำไมผมชอบทำบาป
เฮ้ยไอ้เปียกปลามันติดเบ็ดแล้วอะ
เออจริงด้วยว่ะ
เฮ้ย
สงสัยจะปลาตัวใหญ่
เฮ้ยไอ้นกนี่ไงที่กูบอกว่าหายาก
เร็วๆเว้ยไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
ไปเลย
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปดิไอ้เปียก
โอ๊ย เร็วๆดิวะ
ไอ้เหลืองชนะแล้วไอ้เหลืองชนะแล้วเอ็งสองคนนี่เก่งจริงๆเลยว่ะข้ามาเห็นเอ็งเล่นกี่ครั้งกี่ครั้งนะชนะเกือบทุกครั้งเลยนี่เจ๊กติ่งคงสอนวิชามาดีละสิวันนี้เอ็งเก่งขนาดนี้แล้วนะพอเอ็งโตขึ้นมาสองคนนี่นะรับรองเอ็งต้องเป็นเซียนไก่ชนแน่ๆเลยแล้วดีไม่ดีนะจะได้เป็นถึงเจ้าของบ่อนไก่ชนเองเลยนะเว้ย
เฮ้ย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  เดี๋ยวเรือไอ้ไก่ตัวนี้เนี่ยไปทุบหัวทิ้งเลยนะ อะไรวะตีชนะมาตลอด
เอาลงอะไร
นี่ลูกชายผมครับชื่อเป๋า เห็นหน้าตาเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยอยากจะมาช่วยผมทำงานนักหรอก แต่ผมบังคับมา และนี่ก็ภรรยาผมครับ นอกจากเธอจะทำอาหารให้เรากินกันทั้งบ้านแล้ว ผมก็เลยให้เธอมาช่วยขายข้าวแกงที่บ่อนไก่
อันนี้จ้ะพี่อีท เดี๋ยวเสิร์ฟจานนี้เสร็จแล้วไปทำอะไรอีกสักสองอย่างแล้วกันนะฉันกลัวขายไม่พอ
ได้ค่ะคุณจี
จ้ะ
ครับเดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้วครับ
ตาล
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับ
เอาจานนี้ไปเสิร์ฟเลย
และอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะให้รู้จัก โน่นเธออยู่ทางนู้นครับ น้องฝ้ายลูกสาวผมเองเธอดุกว่าเมียผมอีกนะครับ
เฮ้ย นี่เรื่องสองคนดูไก่ตัวนั้นยังไงวะเนี่ยมันกำลังตีแพ้เขาอยู่นะเว้ย เนี่ยไอ้ไก่สองตัวเนี่ยดูแลมาให้ดีๆนะเนี่ย เฮ้ย จำได้ไหม
จำได้
เล่นบอกฉันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เด็กติ่งทำอย่างนี้เนี่ยฉันไม่เห็นด้วยนะ
ลูกพูดอะไรเขาเลยฮะไม่เห็นด้วยอะไรมันหมายความว่าไง
ไก่มันตีแพ้ก็ให้มันแพ้ไปไม่ต้องถึงต้องฆ่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไก่ว่าจะตีแพ้ไม่ได้เว้ย ว่าไม่เคยแพ้ใครเข้าใจ
ดูเหมือนการเปิดบ่อนไก่เนี่ยเป็นทางมาของขุมทรัพย์อย่างมหาศาล แต่ในทางกลับกัน ครอบครัวของผม
ฝ้าย ขึ้นไปสวดมนต์ไหว้พระกับย่าไหมลูก
ไปค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยเห็นลุงพรมมาเลยว่ะ แกหายหน้าหายตาไปไหนวะ
เฮ้ย นี่เอ็งไม่รู้เหรอลุงพรมแกตายแล้วไง
ตายเหรอ เอ๊ะ หรือว่า มันจะเกี่ยวไหมวะ